เรียบร้อย <laughs> โอ้โห คือเดี๋ยวต้องบอกเบื้องหลังก่อนเนาะ ไอ้ป้าย Billboard Mega Bangna ป้าย CUBE อ่ะ คือผมถ่ายในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเนาะ คือเนื่องด้วยป้าย Billboard นะครับ คือเขาไม่ได้คือเขามีปัญหาเรื่องของอินเทอร์เน็ตเนาะ แต่ว่าสุดท้ายเขาก็มาแก้ไขได้ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานี่เอง โชคดีนะที่วันนี้ผมหยุด <laughs> รอดมาได้อยู่ วันจันทร์ไม่รู้นะว่าจะรอดหรือเปล่า ไปแล้วครับ